ดวงประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เส้นทางของ Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภ การเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทอง แล้วก็เริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ๆได้ดีเยี่ยม วันนี้ดวงเด่น ดวงดีมั่นคง รับทรัพย์ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมากนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้าง มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งเรื่องของโชคลาภโอกาสดีๆ มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงาน การเงิน ความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต แล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสเริ่มดีขึ้น ใครที่รอโอกาสจะสมหวังนะครับ บางคนก็อาจจะอึดอัด ไม่พอใจกับเรื่องบางเรื่องหรือว่าคิดเยอะคิดมากสับสนอยู่กับอะไรบางอย่าง แต่ว่าแนวโน้มที่ท่านจะผ่านอุปสรรค แล้วก็เริ่มต้นได้รับสิ่งดีๆ เปิดกว้างขึ้นมานะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันนะครับ เป็น 7 ถ้วยนะครับ7ถ้วยคือภวังค์ความคิด สับสน คิดเยอะ คิดมาก บางทีก็คิดอยู่ในเรื่องเดิมๆ ซ้ำซากกลับไปกลับมาแบบหาทางออกไม่เจอนะครับนี่เป็นสภาพของจิตใจ อาจจะเป็นคนที่ติดกับความคิดมากเกินไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับ เป็น4ดาบเรื่องของสุขภาพและการรอคอยสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมีบางคนกำลังสุขภาพไม่ดี พักผ่อนฟื้นฟูสุขภาพ ต้องใจเย็นๆนะครับ เรื่องบางเรื่องในรูปแบบของการงานหรือว่าการรอคอย อาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอกาสที่ท่านจะค่อยๆผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพ้นเรื่องไม่ดี แล้วมีโอกาสใหม่เข้ามา ก็เริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็น The World นะครับ The World คือโอกาสดีแล้วนะครับ มีบรรยากาศใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามา เรื่องงานที่รอ ชาววันอาทิตย์มีโอกาสจะสมหวังได้เริ่มต้นงานใหม่หรือไม่งานที่อาจจะมีปัญหาก็คลี่คลาย แล้วมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเหมือนกับว่าบรรยากาศฟ้าหลังฝนสดสวยสว่างไสวมีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามานะครับเรื่องของการเงินก็จะมีโอกาสเริ่มต้นได้ดีรับทรัพย์เงินไหลเข้ามานะครับรวมทั้งคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักรอคอยความรักไม่เข้าใจผิดหวัง ก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคนรักที่รอก็จะกลับคืนมาปรับความเข้าใจกันได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะครับนี่คือบรรยากาศของความสำเร็จสมหวังและก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น2ดาบนะครับ เรื่องของโอกาสมา จากการติดต่อการสื่อสารที่รวดเร็วขึ้นท่านก็จะได้รับความสำเร็จมีงานรับงานมีการทำสัญญามีการเจรจาอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นการค้าการขายรวดเร็วขึ้นไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับมีงานมีเงินมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแต่ว่านะครับในสิ่งที่ดีท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าใจร้อนนักก็ไม่ดีนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของความคิดสับสนวุ่นวายอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับการรอคอยต้องใจเย็นๆการฟื้นฟูสุขภาพอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจขึ้นมานะครับใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็เริ่มที่จะกลับมาฟื้นฟูได้แข็งแรงได้และมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ส่วนแนวทางชีวิตมีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับสิ่งใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆความสำเร็จที่รอคอยก็เริ่มเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้นจะมีผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจแต่ว่าท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์เส้นทางดวงของชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้อาจจะมีเหตุการณ์ มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วพอสมควรนะครับเรื่องงานเรื่องการ ดำเนินชีวิตการย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าพลิกเปลี่ยนอะไรที่ค่อนข้างจะรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรเรียนรู้พัฒนาใจเย็นไตร่ตรองให้รอบคอบแล้วค่อยเริ่มต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากส่วนที่อาจจะมีปัญหานะครับคือแฮงแมน แฮงแมนคือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างในชีวิตชาววันจันทร์ที่จะเกิดขึ้นมาเพื่อพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิตค่อนข้างจะรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับนี่อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในรูปแบบแบบนี้ชาววันจันทร์ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังรอบคอบไม่ประมาทเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นอัศวินถ้วยนะครับเรื่องของงานนะครับที่รอบางทีก็มาช้าไม่สำเร็จตามที่เราต้องการเท่าไหร่นักไม่เร็วอย่างที่คิดนะครับหรือไม่เรื่องของการรอคอยความรักก็ต้องใจเย็นๆเช่นเดียวกันนะครับคืออะไรที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนักก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจคำว่าอดทนรอคอยใจเย็นๆนะครับเพื่อที่จะรับมือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในรูปแบบใดแบบหนึ่งนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านอาจจะหงุดหงิดไม่พอใจรำคาญใจหดหู่หรือว่าเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับเหตุการณ์บางอย่างนะครับก็ต้องอดทนใจเย็นๆรอจังหวะดีๆค่อยแก้ไขเปลี่ยนแปลงสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ท่านก็มีโอกาสที่จะผ่านเหตุการณ์ที่ไม่ดีได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับการงานที่จะดีขึ้นเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงหลายด้านนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิตนะครับต้องใจเย็นๆอดทนรับมือการเปลี่ยนแปลงด้วยความรอบคอบไม่ประมาทการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จนะครับและมีโอกาสดีในเรื่องของการงานที่จะโดดเด่นมั่นคงขึ้นและก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเส้นทางของการงานนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน จันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงิน ความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้งานนะครับงานมาก่อน ไม่ว่างานประจำงานเสริมอาชีพอิสระงานเยอะขึ้นนะครับการจัดสรรการจัดการบริหาร เวลาเกี่ยวกับการงานด้วยนะครับก็จำเป็นนะครับรวมทั้งบทบาทหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละคนจะเด่นชัดขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันอังคารอาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างที่เจอแล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นเดอะมูนนะครับ ความคลุมเครือในใจสับสน เหมือนกับว่าอยู่ท่ามกลางปัญหาบางอย่างแล้ว ยังหาทางออกไม่เจอนะครับอาจจะเป็นรูปแบบของชีวิตความรักหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ อยู่ในอารมณ์ที่มันหาทางออก ช้าไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเหตุการณ์แบบนี้จะอยู่กับท่านในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะอยู่ตลอดไปรอให้เหตุการณ์ต่างๆมันคลี่คลายสถานการณ์มัน เปลี่ยนแปลงไปแล้วท่านก็จะเข้าใจได้ดีขึ้นว่าควรจะทำอย่างไรจะแก้ไขปัญหาอย่างไรแล้วก็เดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือไม้เท้านะครับนี่เป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ของชาววันอังคารนะครับท่านจะเด่นชัดขึ้นมาในเรื่องของหน้าที่การงาน ตามสาระและบทบาทตามรูปแบบของปัจจัยชีวิตนะครับคนเป็นผู้บริหารเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าคน ก็มีโอกาสดีในการที่จะแนะนำคนที่ท่านต้องรับผิดชอบลูกน้องพนักงาน สร้างงานสร้างอาชีพอย่างไรให้เกิดความมั่นคงต่อไปก็จะมี เขาเรียกว่ามีความภูมิใจในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของท่านเด่นขึ้นมาในช่วงนี้นะครับคนเป็นครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านจะเด่นขึ้นมาในเรื่องของการให้คำแนะนำเป็นแนวทางของลูกศิษย์ เพื่อให้เขาเติบโตต่อไปเรียนรู้พัฒนาการที่ดีต่อไปในอนาคตก็เป็นความภาคภูมิใจของคนที่เป็นครูอาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันครับส่วนพ่อแม่ก็ต้องรับบทบาทดูแลลูกหลานที่รับผิดชอบ สร้างแนวทางที่ดีแนะนำอบรมก็จะเป็นบทบาทที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นก้าวไม้เท้างานเยอะนะครับวันนี้ชาววันอังคารไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่อาจจะรับงานเสริมงานอิสระเข้ามาอีกมากมายทีเดียวนะครับบางทีก็อาจจะมีความเหนื่อย มีความท้อเหมือนกันในเรื่องของการงานนะครับต้องแยกแยะต้องจัดสรรต้องจัดการดีๆนะครับและต้องดูแลสุขภาพด้วยบางคนทำงานไม่พักผ่อนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ เป็น 3 ดาบนะครับเรื่องที่ควรระวังนะครับใจร้อนไม่ดีนะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องของการขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายนะครับก็เอาเป็นแนวทางนะครับวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้งานเยอะนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์งานเสริมอาชีพอิสระและบทบาทของหน้าที่การงานก็จะเด่นชัดขึ้นมาตามหน้าที่แต่ละท่านแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่อเป็นแม่ต่างๆก็จะเริ่มมีบทบาทที่ชัดเจนขึ้นมาเพื่อสร้างงานเติบโตต่อไปในอนาคตนะครับงานเยอะขึ้นต้องบริหารดีๆต้องรับผิดชอบเรื่องของเวลาแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างที่คิดสับสนวุ่นวายอยู่หาทางออกไม่เจอใจเย็นๆนะครับรวมทั้งการติดต่อการพบปะกับผู้คนก็ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรัก อุปสรรคแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ ชาววันพุธนะครับวันนี้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ให้โอกาส รวมทั้งเรื่องของกิจกรรมดีๆการเรียนรู้การที่จะพัฒนาตัวเองก็จะเข้ามาด้วยนะครับท่านจะตัดสินใจได้ดีขึ้นโดดเด่นขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญกุศลด้วยก็มีส่วนสัมพันธ์กับวงจรชีวิตของชาววันพุธด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธ จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชินีดาบนะครับเรื่องของการที่ชาววันพุธจะต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถ ในการที่จะจัดการปัญหาสะสางเรื่องราวต่างๆด้วยนะครับวันนี้มีเหตุมีผลใจเย็นๆ ใช้สติให้มากกว่าอารมณ์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ดาบนะครับเป็นพลังของด้านสติปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ชาววันพุธมีพลังบวกพลังพร้อมในการที่จะสู้ในการที่จะผ่านปัญหาให้ได้และก็เดินหน้าต่อไปได้เป้าหมายชีวิตชัดเจนขึ้นมองเห็นอะไรได้ชัดมากขึ้นและก็ลงมือทำ เดินหน้าได้ผ่านอุปสรรคได้และก็โดดเด่นขึ้นมานะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็นพระสังฆราชนะครับ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่ให้โอกาสมีแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งให้ชาววันพุธมีโอกาสใหม่ๆพบกับความสำเร็จพบกับสิ่งที่ดีต่อไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตของชาววันพุธนะครับเป็นเด็กถือถ้วยบรรยากาศดีนะครับวันนี้โชคลาภโอกาสสิ่งใหม่ๆความสุขความสมบูรณ์ความมั่นคงอารมณ์ดีขึ้นผ่านอุปสรรคได้รับโชคได้นะครับสรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงคนที่ต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพแก้ไขปัญหาหรือไม่ก็เรียนรู้อบรมพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนส่งเสริมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆได้ดีขึ้นจะโดดเด่นจะมั่นคงเรื่องของการงานการเงินและการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับรวมทั้งเรื่องของโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นรับผลที่น่าพอใจโชคลาภสิ่งดีๆจะหมุนเข้ามาครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้นะครับแก้ไขปัญหาได้ครับ เรื่องราวที่ไม่ดี อะไรที่แย่ๆวันนี้ถึงเวลาต้องแก้ไขต้องจัดการได้ผ่านอุปสรรคได้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ดีเยี่ยมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน พฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับ5ถ้วย5ถ้วยคือความรู้สึกไม่ดีนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เราได้รับนะครับการรอคอยบางครั้งก็ยังไม่สมหวังตามที่ปรารถนาเท่าไหร่นักทั้งที่ความจริงแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะมีคุณค่าไม่น้อยอารมณ์พาไปมองเห็นแต่ด้านลบไม่เห็นด้านบวกก็เกิดปัญหาภายในใจได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น6ถ้วย นั่นคือโอกาสดีสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้งานที่เคยมีปัญหามีอุปสรรคมีเหตุการณ์ไม่ดี วันนี้นะครับคลี่คลายได้ผ่านอุปสรรคได้ไม่ว่าจะในรูปแบบของเนื้องานเองหรือว่ามีใครเข้ามาช่วยเหลือจัดการสะสางให้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะผ่านอุปสรรคในเรื่องของการงานได้เริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขปัญหาได้แล้วก็มีโอกาสการงานก็จะดีขึ้นงานเยอะขึ้นมากขึ้นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ไหลเข้ามานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดี การเงินวันนี้ก็แก้ไขปัญหาของการเงินได้มีอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นงานขัดข้องหรือว่าเงินขัดข้องผ่านได้นะครับวันนี้รับเงินได้บางคนก็รับเงินแบบฟุกๆแบบไม่รู้ตัว รวมทั้งมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับส่วนประเด็นความรักนะครับวันนี้ความรักกลับคืนนะครับกลับคืนมานะครับใครที่รอคอยคนรักอยู่สมหวังนะครับบางทีก็อาจจะขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันวันนี้ปรับความเข้าใจกันได้เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็น2ไม้เท้าเรื่องของการงานวันนี้มองไกลๆมีอนาคตสดใสรออยู่การเริ่มต้นงานใหม่เปลี่ยนแปลงบรรยากาศของการทำงานมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆดีขึ้นนะครับวันนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามารวมทั้งงานเสริมด้วยบางคนมีงานหลักอยู่ก็มีอาชีพเสริมตามมาก็จะทำให้เกิดความมั่นคงต่อไปบางคนมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงที่ทำงานสร้างบรรยากาศใหม่ๆขึ้นมารับโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยการเงินก็มีเงินหมุนเข้ามามีรายได้มีค่าประกอบการมีผลกำไรรายได้ดีขึ้นความรักก็จะเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันมีความรักนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น8เหรียญนะครับวันนี้โชคลาภดีเยี่ยมการเงินดีนะครับรายรับเข้ามาตลอดโดยเฉพาะคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะตัว อาชีพอิสระเด่นขึ้นนะครับมีโอกาสรับเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเราอาจจะเริ่มต้นด้วยคำว่าผิดหวังกับเรื่องบางเรื่องไม่พอใจหงุดหงิดรำคาญใจหรือไม่ก็ผลลัพธ์ในสิ่งที่รอคอยไม่เป็นไปตามที่ต้องการนะครับแต่ว่าท่านจะผ่านอุปสรรคเหล่านั้นได้นะครับมีการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาผ่านอุปสรรคได้การงานที่เคยขัดข้องมีปัญหาก็จะทะลุได้ผ่านได้เริ่มต้นใหม่ได้แก้ไขได้แล้วก็มีการเข้ามาตลอดงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ไหลเข้ามาตลอดการเงินดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการเงินได้รวมทั้งมีโอกาสรับเงินแบบไม่รู้ตัวรับเงินในส่วนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ด้วยนะครับวันนี้ความรักกลับคืนมาใครที่รอคอยคนรักอยู่จะสมหวังรวมทั้งมีโอกาสเริ่มต้นใหม่งานเข้ารับงานเปลี่ยนแปลงงานเดินทางสร้างงานสร้างอาชีพมีรายรับมีรายได้มีความรักนั่นคือบรรยากาศที่ดีรวมทั้งนะครับเรื่องของโชคลาภวันนี้ยังมีโอกาสดีเยี่ยม งานที่เป็นงานฝีมืองานมีประสบการณ์พิเศษต่างส่วนบุคคลสร้างอาชีพได้รับทรัพย์รับเงินมั่นคงนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้มีเรื่องราว น่าอัศจรรย์ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเกิดก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีมากส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นสเตรงนะครับสเตรงคือความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตเป็นเรื่องของความคิดเป็นพลังที่ดีใน ในบรรยากาศของชีวิตชาววันศุกร์นะครับวันนี้จะโดดเด่นขึ้นมาสุภาพสตรีชาววันศุกร์รับบทบาทเพิ่มขึ้นมาคือเป็นผู้นำได้ดีเยี่ยม แก้ไขปัญหาได้สร้างงานสร้างอาชีพได้คิดได้เริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆก็ดีขึ้นนี่เป็นพลังที่สร้างงานได้สร้างอาชีพได้แก้ไขปัญหาได้เด่นขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องของการเงินนะครับวันนี้รายรับหมุนเข้ามาตลอดมีโชคลาภด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาผลกำไรผลประกอบการดีเยี่ยมลงทุนน้อยได้ผลดีน่าพอใจงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นขึ้นมาด้วยนะครับและนอกจากนี้เซนส์ สัญชาตญาณนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวชาววันศุกร์วันนี้จะรู้อะไรแบบพิเศษพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงอะไรแบบไม่น่าเชื่อด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นกงล้อของโชคลาภทรัพย์สินรายได้เปลี่ยนแปลงชีวิตแบบไม่น่าเชื่อ การงานก็จะเด่นขึ้นใครที่รอคอยงานก็จะได้งานแบบไม่น่าเชื่อเลยนะมีงานใหม่งานใหญ่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ รุ่งเรืองขึ้นก้าวหน้ามั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับ งานเข้ามาแบบพลิกชีวิตการเงินก็จะดีขึ้นแบบโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับคือมีเงินเยอะไหลเข้ามาไม่ว่าจะในรูปแบบของงานหรือว่ารูปแบบของอะไรก็ตามแต่วันนี้มีโอกาสที่ชาววันศุกร์จะได้รับทรัพย์ก้อนโตนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น เมจิเชียนนะครับวันนี้มีเรื่องของความเร้นลับลึกลับมหัศจรรย์ได้รับโชคใหญ่แบบไม่รู้ตัวพลิกชีวิตได้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนต้องใช้ความรู้ความสามารถเป็นพิเศษด้วย ในการที่จะแก้ไขปัญหาเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันศุกร์วันนี้รับผิดชอบได้ดีเยี่ยมมีความเป็นผู้นำสูงแก้ไขปัญหาได้โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับการงานก็จะเด่นขึ้นมีงานเข้ามางานเยอะแบบไม่รู้ตัวพลิกชีวิตได้การเงินก็จะรับทรัพย์แบบไม่น้อยเลยนะครับรับเงินจำนวนมากพลิกชีวิตได้รับแบบไม่รู้ตัวว่าจะได้รับเงินบางทีไม่คาดคิดว่าจะได้ก็จะได้นะครับนี่คือโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภสิ่งเร้นลับมหัศจรรย์หรือไม่ก็รับแบบไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้มีเซนส์สัญชาตญาณที่เกิดขึ้นเฉพาะพี่น้องชาววันศุกร์นะครับวันนี้มีลางบอกเหตุดีๆว่าท่านจะได้รับเงินจำนวนมากๆนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้เด่นทั้งเรื่องงานการเงินและก็ความรัก ดีเยี่ยมนะครับวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีสุดๆครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินีเหรียญ เรื่องงานเงินความรักมาครบ จบอยู่ในวันนี้นะครับใครที่รอสิ่งดีๆจะสมหวังงานเริ่มต้นได้ดีรอคอยงานจะได้งานทำเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มั่นคงขึ้นไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับคือเด่นมากในเรื่องของการงานรายรับการเงินก็อยู่ในช่วงเวลาที่สมบูรณ์มากรับทรัพย์จำนวนมากนะครับนี่คือความมั่นคงเปลี่ยนแปลงได้ร่ำรวยได้แล้วก็ความรักยังลงตัวสุดๆสมบูรณ์มากนะครับวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นราชินีไม้เท้านะครับนี่โดยเฉพาะการงานโดยตรงนะครับวันนี้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ในเรื่องของการงานจะประสบผลสำเร็จโดดเด่นมั่นคงต่อไปนะครับการงานเด่น ประการต่อมามาดูส่วนที่2ที่3นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับเงินก้อนที่รอ วันนี้มีโอกาสได้รับนะครับรับเงินก้อนน่าพอใจมีความสุขมั่นคงขึ้นนะครับในเรื่องของทรัพย์สินรายได้ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น3ถ้วยบริบูรณ์สมบูรณ์มั่นคงโชคลาภสิ่งดีๆงานเลี้ยงกิจกรรมเข้ามาตลอดนะครับมีความสุขมากนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงคนมีโอกาสในการที่จะได้รับความสำเร็จแบบดีเยี่ยมในเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตดีขึ้นมั่นคงขึ้นร่ำรวยความรักยิ่งใหญ่สมหวังดีเยี่ยมรวมทั้งโชคลาภก็จะไหลเข้ามาตลอดด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้มหากพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภและทิศทางชีวิตนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับก่อนที่จะลงนะครับคลิปนี้ก็ขอแนะนำนะครับ ของมงคลของชัยนะครับเป็นการที่ เครื่องประดับก็ได้สร้างสิ่งดีๆเข้ามาก็ได้นะครับเป็นของขนาด5นิ้วนะครับเป็นของฝากของที่ระลึกได้ดีเยี่ยมนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่หมอฮักนะครับราคาพร้อมส่งก็599 บาทนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับสิ่งดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ